สบายดีเวียงจันทร์นะฮะวันนี้เราอยู่ที่ ร้านน้องฝ้ายอีกแล้ววันนี้น้องฝ้ายนะแต่งชุดสีขาวนะ เขาเรียกว่า กางเกงสีน้ำตาลนะ วันนี้ก็เปิดสองเตาเหมือนเดิมเนาะ วันนี้คิวหลายบอวันนี้ คิว
พอมีอยู่
ผมมีอยู่นะ
ว่ายังอีกสองกล่อง
อีกสองกล่อง นี่เปิดสองเตาเลย วันนี้ทุ่มครึ่งนะวันนี้ น้องก็มาขายเหมือนเดิมมากับคุณแม่ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้ไปเที่ยวไหนกันมากันไหมลูก ไปเที่ยวกันไหนกันมากันไม่รู้เมื่อคืน <laughs> รู้คนคนนู้นก็ไปด้วยใช่ไหม <laughs> อืม
เจ้าจำ
โอ้หอมมาก ข้าวห่อไข่ บายน้องฝ้ายนะ ก็วันนี้ก็คนเยอะๆหน่อย น้องฝ้ายมาในชุดสีขาว อ่าเมื่อคืนนี้ก็สองแสนวิวไปแล้ววันนี้ขออีกนะ
เนี่ย
สี่กล่อง ลูกค้าสั่งสี่กล่อง นี่
เอาให้เด้อกล่องนึง
อ่า
ใส่สาหร่ายรูปต่อไปได้เด้อ เจียวมาเอาเด้อ
อืม กินสลายหอมเหมือนเดิมนะแล้วก็ เขาเรียกว่าปูอัด ไส้กรอกปูอัด ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ตัวนี้ขวดซอสเหมือนตะมุตะมิแล้วนะ จะไม่ใหญ่เหมือนแต่ก่อนเนาะ นี่
น้อยลง ของก็ได้ละเด้อ
ต่อห้าต่อกล่องนะสองกล่องก็ห้าสิบพัน
ไข่ห่อข้าวไม่ข้าวห่อไข่เนาะ
อ่า ปึ๊บนี่ น้องฝ้ายเรายังแข็งแรงนะ น้องฝ้ายข้าวห่อไก่ เนี่ยหลายๆคนก็ได้ยินเสียงแว่วๆนี่เด้นี่เด้นี่เด้ ก็แมนเด้แมนเด้เนาะ <laughs> ตอนนี้ครบจากเดือนแล้วตอนนี้ ตั้งแต่มาขายนี่ครบจากเดือนแล้ว จำได้ปะ
เดือนหนึ่งวันที่สิบห้า
เออ กลายไปว่าเกิน กลายไปว่าเกินหรือผ่านนะ <laughs> นี่ มีคนมาเกาะแล้ววันนี้มีคนมาเกาะดูไข่
เอากำหนึ่งเด้อ โดยโดย บ่ได้คิวโดดมาไหน ต่อไปต่อไปเด้อ
อยู่ต่อไปเด้อโอ้สี่กล่องเลยบ่มาดเลยไปสี่กล่องเลย
ขอเอื้อตัวต่อไปเลย
อ่านี่ มียูทูบเบอร์จากอเมริกามาด้วย <laughs> นะ
ค่าโฆษณา
เออ น้องฝ้าย สาวห่อไข่ไข่ห่อข้าวนะก็ยังเหมือนเดิม
ตลาดสีหอมอาหารตลาดสีหอมยากัน
นี่วันนี้ก็มีคนมามาถ่ายนะมารีวิวนะ รีวิวคนสวยนะครับอาหารอร่อยอร่อย
การคุย cooking ก็ไปกิน
ตอนแรกเหมือนเหมือนไม่มีคนนะแต่ว่าโอ้โหคนเยอะมากวันนี้
พอเกลี้ยงหมดแล้ว ผมแมนเอาออกบ้านเจ็ดโมง
นุ่นคนข้างหลังเขาเป็นคนตีไข่นะวันนี้ กลุ่มกลุ่มเพื่อนๆนะ น่าจะยังไม่มานะมาแต่กลุ่มคุณแม่เขา นี่ตัวนี้ไข่ แล้วก็เอาข้าวโปะเข้าไปเบิบเขาให้ ก็หนึ่งกล่องอิ่มพอดี ของข้าวกล่องหนึ่งเด้อนี่ นี่ ของน้องฝ้าย ก็เป็น หนึ่งเน็ตไอดอลนะที่ เมืองลาวตอนนี้ดังมากเนาะ ใครเดินมานี่ไงนี่ไงสาวห่อไห่อ่ะก็จะพูดกันอย่างนี้แบบประจำ นี่ อืม นี่
อันเครื่องฟากไปนี่มียังแต่เอาให้บอกให้ให้บอก
ใส่ใส่ใส่ น้องฝ้ายมาถามว่าใส่สาหร่ายไหมโดยส่วนมากก็จะใส่กันเนาะ
ทราบคนบอก
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เข้านะไหนๆซื้อก็ซื้อแบบเต็มที่กัน เขามีไหมแบบสองแผ่นอย่างเงี้ยบอบอมีเนาะ สาหร่ายสองแผ่นเอามีอยู่บ่อ่าขอขอขอค่อยขออันหนึ่ง ก็จะเป็นสามสิบพันเนาะเออ ก็คือถ้าใครซื้อเพิ่มก็จะเพิ่มทีละห้าพันกีบนะก็คือแผ่นละสิบบาทเออเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยถ้าเขาเกิดวันไหนก็เออถ้าเกิดเขาใส่สองแผ่นเมื่อไหร่ก็คือของเรานั่นเองอ่า นี่
เอาใส่หมดทุกอย่างหวะ
ใส่หมดทุกอย่าง ใส่หมดทุกอย่าง
อย่างเด้อ
อืม นี่ใส่แล้วสาหร่าย
เออก็มึงก็เอา
นี่
เอามีทุกอย่างบอก โอเคมีทุกอย่างเอารถ
เออ
เอาห้าพัน
เราห้าพัน
มีมีไส้ลายมีนั่นนั่น
คือเสียงดังด้วยเนาะตรงนี้นะเสียงเพลงเสียงอะไรมั่วไปหมดนะ เราพากเองเรายังพากไม่รู้เรื่องเลยแม่ค้าก็ยังงีหูฟัง อะไรอะไรเนาะ <laughs> แล้ว
มาเลยกินข้าวห่อไข่
นี่
นำลูกหลานเศร้าๆงามๆ
นั่นไงนั่นไงสาวสาวงามงาม
ขอบใจเด้อ
อันนี้สองแผ่นคือของค่อยแม่นบ่อ่านี่สองแผ่นคือของเรา เราต้องเล็งไว้เล็งไว้นี่ของเรานะพี่น้องสองแผ่นสามสิบพัน คือ เย่คือพิเศษสูงสุดแล้ว <laughs> ยกเว้นจะใส่ไข่สองชั้นนะ น้องฝ้ายสาวห่อไข่เดี๋ยวเก็บตังก่อนเตรียมตัง ชวบ คือถ้าเราได้กินสาหร่ายกับกินไข่เมื่อไหร่เราจะคิดถึงคิดถึงน้องฝ้ายขึ้นมาทันที <laughs> เพราะว่าจะยืนอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าข้าวห่อไข่ อันนี้ของค่อย <laughs> อันนี้สามสิบพัน เอ๊เสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวรอรอตรงนี้ข้าวตรงนี้นะ โอเค รออันนี้ก็คุณผู้ชายเขาก็จะ ตัดตัดตัดนะให้
มาตอนออเดอร์หมดตลอดเลย
<laughs>